ใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางอยากให้ดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปของครูไนท์นะครับ ที่ทำเป็นวิดีโอส่งมาให้เรา ครูไนท์ประสบปัญหาผมร่วงนะครับ หาวิธีรักษาไม่ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่ได้ผล จนกลายเป็นปัญหาผมบาง แล้วครูไนท์ก็สูญเสียความมั่นใจครับ เพราะว่าต้องไปทำงานเนี่ยพบผู้ปกครองนักเรียนต่างๆเนี่ยพอผมบางเนี่ยก็ทำให้ไม่ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ ครูไนท์ได้พบกับฮาวิล่าและได้ใช้ฮาวิล่าได้รับผลลัพธ์ยังไงลองไปฟังครูไนท์กันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไนท์นะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่ได้จากการใช้แชมพูฮาวิล่านะคะ ก่อนอื่นเลยคือมีปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมเส้นเล็กค่ะ ผมมัน แล้วก็ผมชี้ฟูนะคะ อ่าก็คือเราทำงานอยู่ที่โรงเรียนเอกชนค่ะ ต้องเจอผู้ปกครองมากมาย ก็มีทักว่า เอ๊ะทำไมคุณครูผมบางจัง ผมน้อยจัง ทำให้เราขาดความมั่นใจนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้มาหลายยี่ห้อ แต่ก็ไม่เห็นผลจนเริ่มถอดใจ แต่มาวันหนึ่งมาเจอฮาวิล่านะคะ ก็เลยลองเปิดใจสั่งมาใช้ดูค่ะ ในเซ็ตก็จะมีตัวแชมพู มีตัวโทนิก แล้วก็ multi oil นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือใช้ไปประมาณสองอาทิตย์เกือบๆสามอาทิตย์ได้นะคะ ผลลัพธ์คือ ผมร่วงน้อยลงค่ะ ผมไม่มันเหมือนแต่ก่อน ผมเริ่มมีน้ำหนักไม่ชี้ฟูนะคะ แล้วก็ที่เด่นชัดเลย ผมร่วงน้อยลง แล้วก็มีลูกผมนี่ค่ะ มีลูกผมขึ้นเต็มเลยนะคะ แต่ก่อนจะไม่มีก็คือนี่ค่ะแชมพูฮาวิล่าให้มาเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฮาวิล่าเรียกความมั่นใจกลับคืนมานะคะ แล้วก็ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างตรงจุดนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านนะคะ แนะนำเลยนะคะ ของเขาใช้ดีจริงค่ะ ใช้แล้วเห็นผลแน่นอนค่ะ